สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าภาพยนตร์เรื่อง Light Sleeper กันครับ ภาพยนตร์จะเปิดเรื่องขึ้นมาในยามราตรีของเมืองนิวยอร์ก รัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา จอห์นได้ออกจากรถและไปที่ร้านเช่าแห่งหนึ่ง จากนั้นเขาก็คุยกับชายใส่แว่นคนนั้น และเขาก็ไปรับโทรศัพท์ ต่อมาจอห์นก็ดูสภาพบ้านเมืองของเมืองนิวยอร์กในตอนนั้น และเขาก็คิดในใจว่าวันหยุดแรงงาน มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องขยะ ทุกคนก็บ้ากันหมด ไม่หรอก มันอาจจะไม่พลาด ผมมีความทรงจำบางอันที่คม บางอันก็ไม่คม ดีดีบอกผมว่าถ้าขายยาก็ต้องเขียนไดอารี่ด้วย ผมเริ่มเขียนแต่เลิกขายยาไม่ได้ เพราะมันเป็นงานของผมไปแล้ว พอมาถึงเขาก็ลงจากรถ จากนั้นแอนก็เจอเขา เขาหอมแก้มเธอ โรบบี้มองมาที่เขา จากนั้นเขาก็เอาเงินใส่ลิ้นชัก แอนก็เก็บการ์ดทั้งสาม ก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ จากนั้นเขาก็ขอตัวก่อน เขาบอกว่าวันหยุดแรงงาน สหภาพแรงงานมีความขัดแย้งในแง่ ผมไม่รู้เกี่ยวกับชั่วโมงที่ยาวนาน มันแย่กว่านั้น เมื่อผมไม่อยู่ ผมแค่เดินและเดิน มีองค์ประกอบของความรอบคอบเหมือนเหล็กที่หมุนไปมา โชค ผู้ชายบางคนที่ดูเหมือนคุณจะเป็นพิษ เมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วพวกตำรวจถึงคุณ เขาไปเพราะพวกเขาหนาว และต้องการเข้าไปข้างใน พวกเขาคว้าที่ซ่อนของคุณ เบอร์ของคุณหมดแล้ว ถ้าคุณถูกจับโดยเปล่าประโยชน์ มันก็เป็นเพียงแค่ความโชคร้าย ต่อมาจอห์นก็มอบเงินให้ชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าขอบคุณและมอบยาให้เขา จากนั้นชายคนนั้นก็บอกว่า เอ้ย จอห์น เมื่อกี้มึงรู้ข่าวที่เด็กคนนั้นตายไหม ซึ่งเขาก็ไม่รู้และจากไป ต่อมาจอห์นก็ไปหาโรเบิร์ต โรเบิร์ตได้บอกถึงธุรกิจที่เขาทำ ซึ่งจอห์นก็รับ จากนั้นทั้งสองก็หอมแก้มแอน แอนบอกว่าจะกินอะไรไหมคะ โรเบิร์ตก็บอกว่าขออาหารไทยมั้ง แต่จอห์นก็เอาผัดไทยและหัวเราะ โรเบิร์ตมาดูเมนูและเขาก็จากไป ต่อมาเขามาให้เอ็ดดี้ เอ็ดดี้เอาเงิน มาและจอห์นมาคุยกับเขา แต่แล้วเพจเจอร์เขาก็ดังและขอตัวก่อน จอห์นมอบยาให้เขา ต่อมาเขามาหาชายคนนั้น เขาพูดเรื่องของพระเจ้า แต่เขาก็ไม่สน ต่อมาจอห์นเห็นสาวคนหนึ่ง เขามาหาและตะโกนว่ามาริแอน มาริแอนเห็นและเธอก็ขึ้นรถ จากนั้นทั้งสองก็คุยกัน และจากนั้นเธอก็ออกจากรถที่บ้าน จอห์นก็ดูรูปของเขา และเขาก็เห็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่ง ต่อมาเขาก็ไปคุยกับจิตแพทย์เกี่ยวกับตัวเรื่องที่ตัวเขานะครับนอนไม่หลับ ซึ่งเธอก็รู้ ตัดมาที่แอน จอห์นมาที่นี่และหยิบโวกมาอ่าน ส่วนนักฟอกเงินยิวนั่นเขาก็กลับ และแอนก็มาหาเขา คืนนั้นจอห์นมาที่โรงพยาบาล เขามาหาทิส จากนั้นเขามากอดน้องสาวเขา มารีแอนมาหา และจอห์นก็ชวนเธอไปดื่มกาแฟ ที่โรงอาหารทั้งสองก็คุยกัน จากนั้นเขาก็จับมือเธอและทั้งสองก็จ้องหน้ากัน ต่อมาเขาก็ไปที่บาร์และไปคุยกับสาวๆ และจากไปเขาบอกกับตัวเองว่าผมไม่เคยวางแผนเรื่องที่ตั้งแต่แรก ไม่เหมือนแอน เธอเข้ามาเพื่อขายจัดงานปาร์ตี้ หล่อนมีเสน่ห์ที่ผมแค่อยากอยู่ใกล้เธอ หล่อนจะนั่งฟังเรื่องราวเกี่ยวกับยา ยา แล้วก็ยาตอนที่ผมอยู่กับโรเบิร์ตทั้งฝูงมีอายุเท่ากัน เธอทำผมและเขาก็เขียนจนจบ ต่อมาเขาก็เอาเงินใส่ไว้ในจดหมายไปส่งและไปที่ร้าน ต่อมาเขาก็มาที่โรงพยาบาล น้องสาวเขาก็หลับ จากนั้นมาริแอนมาหา และจากนั้นทั้งสองก็จูบกัน และจบลงด้วยการมีอะไรกัน ต่อมามาริแอนเปลี่ยนชุดและกลับบ้าน ต่อมาเขามาหาแอน แอนก็พูดเรื่องปัญหาให้เขาฟัง และเขาก็ขอตัวก่อน เขาไปที่ร้าน เขาไปหาทิสในขณะที่ตำรวจคนหนึ่งเห็นอยู่ ทิสก็บอกเรื่องที่ตอนนี้พวกตำรวจได้ทำการสืบเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเขา หลังจากที่มีเด็กสาวคนหนึ่งได้เสียชีวิตจากการใช้ยาเกินขนาด ซึ่งตัวของจอห์นก็รู้ ต่อมาเขาก็บอกกับตัวเองว่าผมรู้สึกว่าชีวิตของผมพลิกผัน สิ่งที่ต้องการคือทิศทางคุณ ล่องลอยไปแล้วไม่กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้โชคดีขึ้น จากนั้นเขาก็เอาโทรศัพท์ไปอัดเทป ต่อมาเขาก็เห็นตำรวจคนหนึ่งมาหา ตำรวจคนนั้นเขาได้บอกว่ามึงรู้เรื่องเมื่อวานไหม เกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นที่ได้ตายจากการเล่นยาเสพติดนั่นแหละ ซึ่งตัวของเขาก็ไม่รู้ ต่อมาเขาก็ไปรับโทรศัพท์ แต่ก็โทรไม่ติด ที่บ้านงานศพมาริแอนเห็น และเธอก็ไล่เขา เพราะตอนนี้ตัวของมาริแอนไม่ชอบตัวของเขาไปแล้ว และต่อมาน้องสาวก็พาเขาออก คืนนั้นเขาก็มาหาโรเบิร์ตกับแอน และจากนั้นเขาก็มีปากเสียงกับเอ็ดดี้ เขาไปรับโทรศัพท์ เอ็ดดี้เข้ามาห้าม แต่เขาก็โดนผลัก เขาคลานเข้ามา แต่ก็โดนจอนเตะที่หน้าจนเขาสลบ จากนั้นเขาก็ไปหาทิส และเขาก็มาทิสนั่งบนโซฟาและเล่นโคเคน แต่แล้วเขาก็พบกับมาริแอนอีกครั้ง และสภาพของเธอตอนนี้คือเละเป็นขี้ จากนั้นเธอก็หนีไป แต่เขาก็ไม่สน เขารับเงินและจากไป พอออกมาข้างนอกก็พบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น จึงออกไปดูและพบว่ามาริแอนได้โดดตึกจนเสียชีวิตไปแล้ว พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่เกิดเหตุและมันทำให้เขาตกใจทันที จากนั้นวันต่อมาเขาก็ไปหาเตเรซาและบอกเรื่องเมื่อคืนให้เธอฟัง ซึ่งเรื่องมันน่ากลัวมาก จากนั้นเขาก็ไปรับโทรศัพท์เพื่อไปโทรกับนักสืบคนนั้น จากนั้นเขาก็ไปที่บาร์ของพวกชาวเปอร์โตริกัน และไปหาชายชาวเปอร์โตริกันคนหนึ่ง เขาบอกว่าอยากได้ปืนไหม จากนั้นชายคนนั้นก็ขายปืนให้เขา ต่อมาเขาก็เอาปืนดังกล่าวนั้นไปซ่อน ซึ่งผมเข้าใจเลยว่าปืนดังกล่าวนั้นก็คือปืนลูกโม่นั่นแหละครับ จากนั้นเขาก็ไปหาน้องสาวของเขาที่บ้านงานศพ เธอมาหาเขาและกอด จากนั้นทั้งสองก็คุยกัน ซึ่งเธอก็รู้ตัวเลยว่าตัวเธอนะครับได้รู้จักกับชายคนหนึ่ง ซึ่งมีนามว่าติส จอห์นได้พาแอนไปหาติส จากนั้นเขาก็ไปเปลี่ยนชุดและหยิบปืนลูกโม่ที่ซ่อนไว้บนเตียง จากนั้นเขาก็ขึ้นรถ ต่อมาจอห์นกับแอนก็ไปที่ห้อง ติสเข้ามาหอมแก้มเธอ และลูกน้องก็ชักปืนออกมา แอนออกจากห้องและตะโกนว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ จอห์นชักปืนออกมาและยิงลูกน้องของติสสองคนจนตาย จากนั้นเขาก็ไปหาติส แต่แล้วเขาจะชักปืน แต่จอห์นยิงใส่เขาจนตาย พอเรื่องจบแล้วเขาก็พัก และจากนั้นโหตำรวจก็เข้ามาจับกุมเขาในข้อหาฆ่าคนตายสามศพ วันต่อมาที่เรือนจำ แอนได้มาหาเขาในคุก จอห์นบอกว่าที่คุกมันก็มีหน้าที่อยู่ ซึ่งนั่นก็คือตัวของเขาจะได้เขียนหนังสือ หรือเขียนอะไรก็ตามที่สามารถเอาเรื่องราวของเขาไปตีพิมพ์ได้ ซึ่งเธอก็ขำและรู้ตัวเองเลยว่าชีวิตในคุกของจอห์นนั้นมันไม่ได้แย่เหมือนกับที่เธอคิดเอาไว้ และจากนั้นจอห์นก็หอมมือเธอ และภาพยนตร์เรื่อง Light Sleeper ก็จบบริบูรณ์ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่ายาเสพติดนั้นมีโทษไม่มีดีนะครับ ซึ่งผมเข้าใจเลยว่าหากคุณเล่นยาเสพติดหรือขายยาเสพติด ถ้าคุณเล่นคุณก็จะตายอย่างไม่รู้ตัว หรือทำให้คนในครอบครัวคุณต้องร้องไห้จากการสูญเสียคุณ หรือหากคุณขายยาคุณก็จะต้องไปติดคุก หรือไม่ก็โดนโทษประหารนะครับนั่นเอง และยาเสพติดนั้นมันทำให้คนเรากลายเป็นว่าโลภนั้นมีประโยชน์นั่นเอง ภาพยนตร์เรื่อง Light Sleeper นะครับได้รับการยอมรับจากทาง ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดเก้า คะแนนเต็ม สิบ Rotten Tomato แปดสิบหก คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย Letterboxd สามจุดเจ็ด เต็ม ห้า ส่วน โอม Film Critic ให้คะแนนไปประมาณที่ แปดจุดเก้า คะแนนเต็ม สิบ แล้วหากมีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขอมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วหากคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ร็อคสปอย ของผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย